สวัสดีครับ ผมชื่อยีราฟนะครับ ที่ชื่อยีราฟเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเกิดมาคอยาวนะครับ แต่เป็นเพราะว่า คุณแม่อยากให้สูงนะครับ ก็ ผมคือหนึ่งในพี่น้อง3คนนะครับ ผมเป็นคนโตนะครับ ผมคือคนนี้ครับ ไม่ใช่ตัวทางขวานะครับ ก็ผม เติบโตที่จังหวัดชลบุรีครับ ในครอบครัวชนชั้นกลางครับ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นเด็กเนิร์ดครับ คือตั้งใจเรียนมาก แล้วก็ในช่วงเด็กๆเนี่ยผมก็ในขณะที่เป็นเด็กเนิร์ดนะครับ ก็อยากที่จะเข้าโรงเรียนดีๆ ตอนม.ต้น ผมเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดครับ แล้วก็ม.ปลายแน่นอนครับ ผมตั้งเป้าที่ใหญ่ขึ้น อยากจะไปเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศ ซึ่งตอนนั้นผมก็อยากจะเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สิ่งที่ผมคิดก็คือในฐานะเด็กเนิร์ดคนหนึ่งเนี่ย ตอนเที่ยงครับผมทำอะไรได้บ้าง รีบกินข้าวไปอ่านหนังสือ ทำโจทย์ หลังเลิกเรียนวันธรรมดาไปเรียนพิเศษแถวบ้าน จนถึงดึกแล้วก็กลับไปอ่านหนังสือต่อที่บ้าน วันเสาร์เช่นเดียวกันครับ หาที่เรียนพิเศษที่ดีที่สุดในชลบุรี แล้วก็เรียนทั้งวัน วันอาทิตย์เป็นวันที่พิเศษนิดนึงครับ ผมเชื่อว่าการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำอยู่มาก ที่ต่างจังหวัดกับที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำในวันอาทิตย์เนี่ยก็คือพยายามที่จะ ตื่นตั้งแต่ตี 5ครับ นั่งรถทัวร์บขส.จากชลบุรีมาที่กรุงเทพนั่งรถไฟฟ้าต่อมาที่สยาม แล้วก็มาเรียนพิเศษครับที่สยามจนกระทั่งถึงเที่ยงกินข้าวเสร็จกลับบ้าน เป็นแบบนี้ตลอด7วันนะครับ อยู่เกือบปีด้วยกัน สิ่งที่ผมทำสุดท้ายเนี่ยสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สอบติดสายวิทย์คณิตฮะ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย ผมไม่ได้เรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ แต่ว่าไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของผมเลย ก็คือโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ รูปนี้เป็น <laughs> แต่ก่อนเนี่ยค่อนข้างผอมไปดึกนะฮะ <laughs> โอเค ที่โรงเรียนนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือ ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อว่าดร.ธงชัยชิวปรีชาเนี่ยท่านได้บอกกับผมเสมอว่า ไม่ใช่ผมนะก็คือนักเรียนทุกคนนะครับ ว่า เด็กที่มาเรียนโรงเรียนนี้เนี่ยได้ทุนการศึกษาเรียนฟรีทุกคน แล้วก็ด้วยทุนการศึกษาเนี่ย เขาบอกว่าประเทศชาติเนี่ย ให้ ทุนกับเรา ทุนการศึกษามาจากภาษีของประชาชน ประเทศชาติกำลังลงทุนกับเราอยู่ เพื่อให้เราไปเป็นหัวรถจักรเพื่อพัฒนาประเทศในอนาคต ท่านจะชอบบอกเสมอว่า เด็กประเทศไทยเนี่ยขาดดุลการค้ากับต่างประเทศยังไง เราส่งยางพาราไปขายต่างประเทศได้ถุงมือยางกลับมา ประเทศไทย ชอบเทียบกับประเทศเกาหลี เกาหลีใต้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก็นำไทยไปละไม่ต้องพูดถึงตอนนี้เลยว่าเป็นยังไง ในขณะที่ผมเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เรียนอยู่ม.ปลายที่โรงเรียนนี้เนี่ย ก็ได้รับอุดมการณ์อย่างเต็มที่จากผอ.คนนี้ แล้วก็ผมมี mission อยู่ในใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า ผมจะไปเป็นคนที่เป็นหัวรถจักรเพื่อพัฒนาประเทศในอนาคต ผมมี mission ในใจที่ กว้างใหญ่กว่าตัวของผมเองในตอนนั้นครับ มีอีก2เหตุการณ์ ที่ทำให้ผม realize เกี่ยวกับปัญหาของประเทศไทย แล้วก็ได้เปลี่ยนมุมมองของผมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตไปเลยครับ ตอนที่ผมอยู่ปี 2 ปี 3ที่วิศวะจุฬาตอนนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์ความไม่ค่อยสงบเท่าไหร่แถวจุฬามีคนผลัดกันมาชุมนุม แล้วผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ รู้สึกอึดอัดมาก รู้สึกเครียดมาก แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากอยู่ในสังคมที่น่าปวดหัวแบบนี้เลย อันนั้นก็คือเหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้ผม realize ว่าประเทศไทยมีปัญหาอยู่จริงๆ แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งครับ ตอนที่ผมอยู่ปี 4 เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพปี 54 ครับ ตอนนั้นก็จะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมเห็นความหวังของประเทศเช่นเดียวกัน ตอนนั้นผมก็พยายามที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสถานที่ต่างๆครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันคือที่จุฬาเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นที่พักพิง ศูนย์พักพิง มีที่แพ็คถุงยังชีพ แล้วก็ มีที่ทำส้วมชั่วคราว ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้านิสิตของคณะวิศวะในตอนนั้น ก็ได้มีโอกาสไปเป็นคนนำอาสาสมัครอีกทีหนึ่งที่มาจากทั่วกรุงเทพ ในวันนั้นเองครับ ทำให้ผม คิดว่าสิ่งที่ผมตั้งใจเรียนมาตลอดชีวิตเนี่ยเป็นเด็กเนิร์ดเนี่ย มันเป็นส่วนเล็กๆของชีวิตแค่นั้นเอง ผมรู้สึกมีความสุขอย่างมาก แล้วก็รู้สึกว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเติมเต็มชีวิตเรามากเลย มันเป็นความสุขที่เราบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร หลังจากนั้นครับ พอผมจบวิศวะจุฬาก็ไปเป็นโปรแกรมเมอร์ปกติครับ ตามที่สายอาชีพที่สายที่เรียนมา ตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบเขียนโปรแกรมมากตั้งแต่ม.ปลาย จนกระทั่งมหาลัยครับ เราก็มีโอกาสได้ไปเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งต่างประเทศด้วย ผมชอบเขียนโปรแกรมมาก แล้วก็ทำได้ดีด้วยครับ ก็เลยไปเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ประมาณปีนิดๆ แต่ว่าด้วยเสียงเรียกร้องในใจของผมครับ ตั้งแต่ตอนม.ปลาย ที่ว่า เราอยากจะ มีวันหนึ่งที่เราอยากจะไปเปลี่ยนแปลงสังคม อยากจะไปพัฒนาประเทศ เราเห็นปัญหาสังคมอยู่เยอะแยะมากมายเลยที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ผมก็เลยกลับมาย้อนถามว่า ปัญหาอะไรกันแน่ที่เราสนใจแล้วก็อยากที่จะแก้ไขมัน ปรากฏว่าผมคิดว่าการศึกษาเนี่ยน่าจะเป็นรากฐานที่สำคัญ ที่จะทำให้ปัญหาอื่นๆมันถูกคลี่คลาย ถ้าสมมติว่าการศึกษาดี ปัญหาอื่นๆก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นตามไปด้วย แต่ด้วยการที่ผมเนี่ยก็เติบโตมาในเส้นทางการศึกษาที่ค่อนข้างโอเคมาตลอด ผมก็เลยไม่รู้ว่า เด็กโดยทั่วไปของประเทศเนี่ยเจอกับปัญหาอะไรอยู่ การศึกษาของเขาเป็นยังไง ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนจากโปรแกรมเมอร์ครับไปเป็นคุณครู สอนวิชาคณิตศาสตร์ครับให้กับเด็กๆม.ต้นในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาของกทม.ก็จะเป็นเด็กๆที่มาจากค่อนข้างครอบครัวยากจนนะครับที่มาเรียนที่โรงเรียนนั้น สิ่งที่ผมทำก็คือผมพยายามที่จะเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดว่าเด็กๆเขาเจอกับอะไรมาบ้าง แล้วเขา ทำไมถึงมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในห้องเรียน สิ่งที่ผมทำก็คือผมไปเยี่ยมบ้านเด็กครับ มากเท่าที่จะมากได้ แล้วก็เด็กที่ผมไปเยี่ยมบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆที่ค่อนข้างมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในห้องเรียน ผมพยายามจะไปเข้าใจเด็กๆในห้องเรียนมากขึ้นในที่บ้านของเขามากขึ้น สิ่งที่ผมเจอครับมีเด็กคนหนึ่ง ที่บ้านของเขาเนี่ย ผมไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของเขาพอคุณพ่อคุณแม่เห็นผมมาเนี่ยเป็นคุณครูเขาจะต้องคิดก่อนเลยว่าเด็กลูกของเขาไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า สิ่งที่คุณพ่อเขาทำก็คือเตรียมไม้อันใหญ่ๆครับ พร้อมที่จะฟาดลูกเขาตลอดเวลา เหตุการณ์นี้ทำให้ผม เปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเด็กคนนี้ไปเลยครับ ผมเข้าใจโลกของเขามากขึ้น การที่เราให้การบ้านคณิตศาสตร์เด็กไปเนี่ยแล้วเด็กไม่ทำกลับมาเนี่ยมันเป็นแค่เสี้ยวเล็กๆในชีวิตของเขาแค่นั้นเอง ถ้าผมเป็นเด็กคนนั้นก็คงจะ ไม่ได้อยากจะทำการบ้านอยู่ในบ้านของเขา แล้วก็คงอยากจะไปแว้นกับเพื่อนๆมากกว่า ด้วยสิ่งที่ผมไปเห็นเหล่านี้ครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้เด็กเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ สิ่งที่ผมทำก็คือพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งแวดล้อมของเด็กเท่าที่จะเป็นไปได้ครับที่เราสามารถทำได้ สิ่งที่ผมทำก็คือผมพยายามที่จะเปลี่ยนการเรียนการสอนในห้องเรียน สร้างฐานวิทยาศาสตร์นอกห้องเรียน พาเด็กๆออกไปหา inspiration นอกห้องเรียนนอกโรงเรียน ปรากฏว่าเด็กกล้าที่จะฝันมากขึ้นกล้าที่จะเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็มีแววตาที่เป็นประกาย อยากที่จะไปข้างหน้า มากขึ้น และหนึ่งในกิจกรรมที่ผมทำในตอนนั้นก็คือโรงเรียนวันเสาร์ครับหรือว่า Saturday School สิ่งที่ผมเชื่อมากๆว่าเด็กของผม ไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร คือเด็กเขามี potential มีศักยภาพอยู่ภายในตัวเองเนี่ยสูงมากแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ปลดปล่อยศักยภาพเหล่านั้นในห้องเรียนวันธรรมดา ผมก็เลยให้เด็กที่ผมสอนตอนนั้นเนี่ยมาเรียนในสิ่งที่ตัวเองสนใจไม่ว่าจะเป็นวิชาเต้นศิลปะร้องเพลงดนตรีกีฬาทำหนังสั้นเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์สอนเราจะสอนสิ่งที่เด็กเขาสนใจไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตาม พร้อมกับผมเชื่อว่าคนทั่วไปในสังคม น้ำท่วมยังมีคนมาช่วยเหลือกันจำนวนมาก การศึกษาก็เป็นปัญหาที่เรารู้ว่ามีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าคนทั่วไปในสังคมอยากจะเห็นสังคมไทยดีขึ้น เขาน่าจะอยากมาช่วยเราในการที่จะทำให้การศึกษาไทยดีขึ้นเช่นกัน ผมก็เลยให้เด็กที่อยากเรียนในวิชาต่างๆได้มาเรียนในสิ่งที่ตัวเองสนใจ พร้อมกับคนทั่วไปได้มาสอนในสิ่งที่เขาถนัด ผ่านไป1ปีครับ เสียงเด็กๆก็บอกว่าเฮ้ยเขารู้สึกอยากมาโรงเรียนมากขึ้นขณะที่ผมไปเป็นครูในโรงเรียนนั้น เขามีความอยากเรียนรู้มากขึ้น เขาชอบสิ่งที่เราทำ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งที่ผมรู้สึกในตอนนั้นก็คือ ผมรู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึก อิ่มเอมมากๆกับความพูดที่เด็กๆพูดกับผม แต่อีกคำถามหนึ่งก็คือ ผม ความตั้งใจแรกของผมเนี่ยที่เข้ามาเป็นคุณครูเปลี่ยนจากโปรแกรมเมอร์มาเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงปัญหาการศึกษาไทยแล้วมีเด็กไทยมากกว่า10ล้านคน ที่กำลังรอโอกาสนี้อยู่ เรากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตเด็กเพียงแค่ไม่กี่สิบคนเท่านั้นเอง สิ่งที่ผมทำก็คือพยายามที่จะ ขยายผล Saturday School ให้ไปสู่โรงเรียนที่มากขึ้นแล้วก็หาคนมามีส่วนร่วมมากขึ้น พอหลังจากผมเป็นครูได้2ปีครับผมก็ตัดสินใจออกมาทำ Saturday School เต็มตัว และในตอนนั้นเนี่ยผมก็ต้องหารายได้เลี้ยงชีพตัวเองไปด้วยสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็เอาวิชาชีพของตัวเองเนี่ยมาสอนเขียนโปรแกรมเด็กๆที่มีกำลังจ่าย แล้วก็นำรายได้เนี่ยไป run operation ของ Saturday School ให้กับเด็กที่ไม่มีกำลังจ่าย ผมจ้างพนักงาน2คนครับแล้วก็ run Saturday School ต่อไป อันนี้เป็นภาพวัน Big Day วันหนึ่งครับเมื่อประมาณ ผ่านไป 3-4 ปี เราขยายจาก1โรงเรียนเป็น2โรงเรียนเป็น7โรงเรียนแล้วก็มีคนมาร่วมกับเรามากขึ้นเป็นอาสาสมัครมากขึ้นเราขยายผลให้กับเด็กๆจำนวนมากขึ้น ดูเหมือนเส้นทางจะสวยหรูครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้น มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องกลับมาทบทวนตัวเองครับเพราะว่า ผมเหนื่อยเกินไปที่จะไปหาเงินพร้อมกลับมาทำ operation ของ Saturday School ด้วยผมเลยให้ full time พนักงาน full time 2คนไปหางานใหม่เพราะว่าเราไม่มีตังค์ ในวันนั้นเองครับ ผมก็เปรียบเทียบตัวเองครับกับเพื่อนๆที่จบ วิศวะคอมมาด้วยกันไปเป็นโปรแกรมเมอร์เงินเดือนสูงมาก แล้วเรามัวแต่ทำอะไรอยู่ ผมรู้สึก fail มากกับชีวิตในช่วงนั้นครับ เราก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลยไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองทำเลย แต่ว่าโชคดีครับที่ในวันนั้นเนี่ยมีอาสาสมัคร บางคนที่อยู่ข้างๆผมแล้วก็บอกกับผมเสมอว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีคุณค่ากับ นักเรียนมีคุณค่ากับคนอีกหลายร้อยชีวิตอยู่ คำคำนั้นเองมันทำให้ผมกลับมาเตือนสติแล้วก็ตั้งสติมากขึ้นกับสิ่งที่ตัวเองทำ พยายามที่จะดูว่าอะไรที่มันเป็นจุดบอดกันแน่อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ เรากำลังขาดไปกันแน่เราค่อยๆแก้มันไปทีละ step วันนี้ครับ เราเริ่มขยายผลไปมากขึ้น จนเมื่อไม่นานมานี้มี ผลที่เราเริ่มจับต้องได้มากขึ้นครับ อันนี้เป็นนักเรียนป.6 ครับโรงเรียนวัดพญายัง เด็กโรงเรียนนี้เนี่ย ก็เรียนภาษาอังกฤษกับเราครับเมื่อเทอมที่ผ่านมาเราไปสอนเด็กๆหลังเลิกเรียน1ชั่วโมงตลอด8สัปดาห์ก็คือ8ชั่วโมงนั่นเองครับ แต่ว่าวิธีการสอนของเราเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่เป็น active learning ให้เด็กทำกิจกรรมแล้วก็เป็น safe space ให้กับเด็ก เด็กกล้าที่จะพูดกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำผิดถูกไม่เป็นไร ปรากฏว่าคุณครูในโรงเรียนนี้เนี่ยที่ดูแลห้องเรียนนี้อยู่มาบอกกับเราว่า เด็กโรงเรียนนี้ตอนแรกไม่กล้าไปสอบภาษาอังกฤษ แต่ว่าหลังจากเรียนกับเราเนี่ย รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกที่ได้ไปสอบภาษาอังกฤษปรากฏว่าผลคะแนนสอบโอเน็ตระดับประเทศออกมา โรงเรียนนี้เนี่ย ผ่านโอเน็ตระดับประเทศทั้งที่ไม่เคยผ่านมาตลอด9ปี อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างครับที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นผลสำเร็จแล้วกันครับแต่ว่าจริงๆแล้ว Saturday School เนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะไปสอนเด็กเพื่อให้ไปสอบนะครับแต่ว่าเราตั้งใจสอนเด็กเพื่อให้มีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นกล้าที่จะฝันมากขึ้นแล้วก็สามารถใช้ชีวิตของตัวเองให้ได้ดีมากขึ้นแต่อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็น by product ของสิ่งที่เราทำนะครับ ตอนนี้ Saturday School เนี่ยไม่ได้มีแค่7โรงเรียนแล้วแต่ว่ามี60โรงเรียน ทั่วกรุงเทพแล้วก็อีก6จังหวัดนอกจากกรุงเทพเราทำงานร่วมกับอาสาสมัครมีคนมาช่วยเหลือกัน 3,000 กว่าคนแล้วครับแล้วก็ ทำงานกับเด็ก ไปทั้งสิ้น 9,000 กว่าคน แต่ Saturday School จะขยายไปมากกว่านี้ขนาดไหนเนี่ยมันไม่สำคัญเลยครับกับการเปลี่ยนแปลงการศึกษาไทย สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับ คือไม่ว่าคุณจะเป็น ผู้ประกอบการไม่ว่าคุณจะเป็นนักผู้บริหาร activist พนักงานบริษัทเอกชนหรือว่าข้าราชการ หรือแม้แต่นักเรียนนักศึกษา เราจะไม่บอกว่ากระทรวงศึกษาควรจะต้องเปลี่ยนยังไง แต่เราจะหันกลับมามองตัวเองว่า เราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงการศึกษาไทย เปลี่ยนแปลงคนรอบตัวเราหรือว่าเด็กๆที่ยังไม่มีโอกาส ผมเชื่อว่าการศึกษาไทยวันหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปได้ไม่ใช่เพราะว่า คนอื่นแต่ว่าคือตัวเราที่ลงมือทำแล้วก็ลงมือแก้ไขปัญหานั้น เพราะผมเชื่อครับว่าอนาคตของการศึกษาไทยอยู่ในมือของทุกคนครับขอบคุณครับ